เดิน เดินไปซื้อทุเรียนแล้ว ฉันอยู่นี่อยู่นี่
แก้วเดียว
พอดีเมียผมตายไปแล้วตั้งหลายปี
ว้าย
คนสวยมาอีกแล้ว
คนสวยมาอีกแล้วพูดว่าอะไร
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับท่านคนสวย
นะ คนสวยมาพี่แล้วเอาให้หนูวันนั้นกินอร่อยมาก
ได้จ้าชอบคนสวยได้อยู่แล้ว
คนสวยพี่เอาลูกไหน
ทำไมวันนี้เดินอย่างนี้ล่ะคะ
ฮะ
มาจากตรงไหนคะ
มาจากทางรถไฟหนูเดินมา
ครับ อันนี้ชอบ
เขาดูแล้วขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยจ้าเขาบอกว่ามาตามป้าตือกันเต็มเลย
คนสวยต้องคัดให้เป๊ะเลย
จริงหรือป่ะ
จ้า
จริง
หรอมาตามป้าเต็มเลยเหรอ
คนที่มาซื้อเขามาพูดเขาบอกว่า มาไม่เห็นบอกเลย
หรอ
คนลูกค้าที่มาซื้ออ่ะแล้วเขาบอกว่ามาตามนี้เลยนะเขาบอก
มาตามป้าตือดีไหมพี่เนาะช่วยกันค้าขายเนาะ
จ้า สวยเลือกเลย
พี่ว่าทุเรียนกับหน้าหนูอะไรสวยกว่ากัน
คนสวยกว่า
อะไรนะ
คนสวยกว่า
หน้าหนูอะ
สวยกว่าดิจ๊ะ
แต่ถ้าทุเรียนโดนหน้าหนูพี่ว่าหน้าหนูจะสวยมา
สวยเนี่ยวันนี้
เธอ
แม่วันนี้ลดราคาพิเศษหน่อย
ลดราคาพิเศษหน่อย
คนสวยมาซื้อ
ไม่ต้องลดไม่เอา
ลดราคา
คนสวยมาซื้อ
ไม่คนรู้ว่าคนสวยไม่ต้องมาลดราคา
ก็เขาบอกวันนั้นค่าตัว 18 บาทเขาบอก
สวยต้องกล้ารถ
ค่าตัว 18
นี่แฟนฉันอยู่นี่อยู่นี่
แก้วเดียวแก้ว
พอดีเมียผมตายไปแล้วตั้งหลายปี
ว้าย บอกเมียตายไปแล้วเมียไม่อยู่แล้ว
ตายด้านไปตั้งหลายปีแล้ว
ไม่มีภรรยาแล้วเหรอคะ
มีแต่ตายด้านไปแล้วเมียตายด้าน
เอาโอเค ตกลงยังมีเมียอยู่โอเค
ค่ะ ของเขายังดีอยู่
ของเขาดีอยู่
ใช่ค่ะ ของเขายังดีอยู่
ของเขาดีอยู่
ใช่ค่ะยังดีอยู่ยังดีอยู่
เท่าไหร่พี่
500อ่ะผมขายคู่หนึ่งสำหรับคนสวย
ว้ายแถมให้
ขายไปคู่หนึ่ง
ถ้าไม่สวยไม่แถมมาสิ
ไม่แพง
อะไรนะ
โอ้ถ้าไม่สวยไม่แถม
ถ้าเราไม่สวยเอาคืนด้วย
พี่ อ่ะ 500
จ้าขอบคุณครับ
ไม่สวยไม่แถมใช่ป่ะ
ค่ะ แถมก็ความสวยแท้
ดูดิ
นี่ได้มาแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
ครับก่อนคุณ
แต่กระเป๋าต้องเอาไปด้วยนะ
ว้าย
กระเป๋าต้องเอาไปด้วยค่ะ
แม่ บ้า
กระเป๋าต้องเอาไปด้วยนะ
ขอบคุณครับ
โอ้ได้ทุเรียนไปเลยนะ
ลืมกระเป๋า ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ แล้วมาอีกนะคะ
ค่ะ
มาพบกับถ่ายคู่หน่อย
คนสวยลืมทุเรียนไอ้ลืมกระเป๋าเอาได้ทุเรียนลืมกระเป๋าเลยนะ ครับ